ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปท่านผู้ชมทุกท่านจะได้ พับกบ พับกบ เอาไม่มีใครเล่นด้วยท่านจะได้พบกับละครพื้นบ้านสุดยิ่งใหญ่ตระการตาจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนบ้านหนองแคทรายนะครับเป็นนิทานพื้นบ้านโบราณเพิ่งซ้อมเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อนนะฮะวันนี้จะมาในท้องเรื่อง เรื่องอะไรครับเดาได้ไหมเรื่องอะไร จะมาในท้องเรื่อง นิทานพื้นบ้านเรื่อง แก้วหน้าม้ามาฮี ฉากแรกพบกับพระเอกสุดหล่อของเรานะฮะ
ตัวข้ามีนามว่าพระปิ่นแก้ว รูปหล่อพ่อรวย
เฮ้ยพระปิ่นอะไรนะ เฮ้ยพระปิ่นทองเฮ้ยตาย อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อวานที่ซ้อมไม่ใช่แบบนี้พระปิ่นทองเอาใหม่พระปิ่นทองเอาใหม่พระปิ่นทอง
ตัวข้ามีนามว่าพระปิ่นทอง รูปหล่อพ่อรวย พ่อข้าเป็นถึงเจ้าเมืองมิถิลา ขนาดสาวๆเห็นยังต้องเหลียวข้าทุกครั้งไป
ใครมาหลงตัวเองแถวนี้วะ
นอกจากจะหลงตัวเองแล้ว ยังพูดไม่ได้ดูหน้าตัวเองเลย
เจ้าว่าข้าหรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ
เอาละเอาละข้าขี้เกียจฟังพระเจ้าพร่ำละ อยากยังรู้บอกข้ามาว่าแดดจะร่มลมจะแรง ข้าว่าหาอะไรเล่นสนุกสนุกกันทำดีกว่าองค์รักทั้งสองของข้า
อากาศแบบนี้ ธรรมชาติแบบนี้ ข้าว่า เรามาเล่นขี่ม้ากันดีกว่า ขี่ม้าขี่ม้าขี่ม้า
แต่ข้าว่าเล่นยิงนกตกปลาดีกว่าพระเจ้าค่ะ
เอาว่าขี่ม้า เอาขี่ม้า เอาขี่ม้า
โอ้ยพอ ข้าว่า ข้าอยากจะเล่น ว้าว
ว้าว
ว้าวอะไรวะ
ว้าวอุ้ง
อุ้งอะไรของเองวะ
ว่าวลอยไปแล้วพระเจ้าค่ะ
เรามากันเร็ว
ฉากต่อไปนะฮะเราจะได้พบกับนางเอกสาวสุดสวยดาวยั่วของพวกเรานะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ตัวข้านะมีชื่อว่าแก้ว ภายนอกหน้าตาอัปลักษณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นางเอกของ
เออนะตายแล้วนึกว่าจะไปลบเห็นจากหน้าแล้ว
โอ้ย
ดีนะไม่ทุบหม้อข้าวก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่5 4 3 2 action
ตัวข้านะมีชื่อว่าแก้วหน้าม้าภายนอกหน้าตาอัปลักษณ์ฟันเหยินและไม่สวยอีกแต่ถ้าได้ลองสัมผัสดูจะได้รู้ว่าข้าแซ่บขนาดไหน
เนาะ เอาอะไรมามั่นใจในตัวเอง หน้าก็เหมือนม้า ฟันก็เหมือนจอบ พองนี่ก็ยิ่งกับข้อศอกหมา
พวกเจ้ารู้ได้ไงว่าข้าไม่สวยลองถามคุณดูดิแก้วหน้าม้าสวยไหมคะ พวกหล่อนหน้าตา พวกหล่อนตาไม่ถึงว่าแก้วหน้าม้าไม่สวยแต่ว่าเกรดสูงกันถึงรถ
ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้ามีของดีและสวยเจ้าก็โชว์เลยสิ
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม โอจะมาลูกอองตองแท้โอคือเป็นต้องมันยกร่องแทนนอ ป้า
เป็นไงล่ะบักแตงโมของข้า
เดี๋ยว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 มัวแต่เถียงกันอยู่นั่น ดู
มองอะไร มองอะไรนั่นน่ะ
นู่นน่ะแกไม่เห็นนี่แกหัน
แกมองอะไรกัน
แกก็หันไปดูนู่น
เห็นมีอะไร
คือยังก็จะมีอะไรบินมาหรือจะเป็นเงินล้านเนี่ยนะ ฉันว่า ฉันไปเก็บก่อนแหละ
ฉันหยิบคนแรกมันต้องเป็นของข้า
แกก็อย่างนี้ตลอดเลย เก็บทีไรไม่เคยทันหรอก เร็วกว่าตลอด เอาอย่างนี้ เจ้าเป็นคนเก็บได้ก่อนข้าจะให้เจ้าเล่นก่อนแต่ ว่าวอันนี้ เจ้าต้องแบ่งข้าเล่นด้วยโอเคโอเค
ตายแล้ว ตายแล้วผู้หญิงสามคนพากันเล่นว่าว
มันเป็นสไตล์
เอามันเป็นสไตล์เหรอมันเป็นสไตล์
กองข้าอยู่ไหน กองข้าอยู่ไหมเห็นกองข้าหรือเปล่า เจ้าเห็นกองข้าหรือเปล่า
ไม่เจอเลยพระเจ้าค่ะ
นั่นไงว่าวของข้า อยู่กับนางน้ำไม้ได้ไง
นี่เหรอว่าของพระองค์ ถ้าอยากได้คืนเราต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ข้อแลกเปลี่ยนอะไรของเจ้า ก็ว่ามานางน้ำมา
ให้ไปเถอะพระเจ้าค่ะเดี๋ยวนางก็ลืม
เจ้าจะเอาอะไรก็ว่ามานางน้ำมา
พระองค์ต้องเอาหม่อมฉันไปเป็นเมียในวังเพคะ
ฮะอะไรนะ
เมียเอาไปเป็นเมียเป็นมเหสีแต่งงานอะ
พระองค์ยอมไปเถอะพระเจ้าค่ะไม่นั้นไม่ได้ว่าวคืนแน่
ก็ได้แล้วข้าจะให้คนมารับเจ้า เอาว่าวของข้าคืนมา
พระองค์อย่าให้น้องรอนานนะ
เข้าไปละ
เสียงหวานด้วยเนาะเสียงหวาน หลังจากวันนั้นวันที่พระปิ่นทอง ได้ให้คำมั่นสัญญากับนางแก้วหน้าม้า นางแก้วหน้าม้าก็ตั้งตาเฝ้ารอคนมารับ นั่งรอ นอนรอ รอแล้วรอเล่า รอแล้วรอเล่าก็ไม่มีครูคนไหนเอาโซดามาส่งสักที อ้าวไม่ใช่อย่างนั้นเหรอฮะ รอแล้วรอเล่าวันนี้ตัดสินใจแล้วว่าจะต้องบุกไปถึงวังเพื่อทวงถามคำสัญญา
พระปิ่นทอง พระปิ่นทองเพคะ พระปิ่นทอง แก้วมหาค่ะ
เจ้ามาที่นี่ทำไมนางแก้วหน้าม้ากลับไปไปที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า
พวกเจ้าทั้งสองไปตามพระปิ่นทองมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ฉะนั้นข้าจะดีกระโหลกใส่หัวพวกเจ้าทั้งสอง
ไม่ พระราชาเสด็จ
เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกัน ข้ากำลังขี่ม้าอยู่พอดีเลย เสียทีข้า อ้าวมันตัวอะไรน่ะ
นางน้ำมาแกมาได้ไงเนี่ย
แก้วมาทวงสัญญา ที่พระองค์ให้กับหม่อมฉันไว้ เพราะหม่อมฉันเป็นคนช่วยว่าว ชักว่าว
เฮ้ย
เป็นคนเอาว่าวมาให้พระองค์เองเพคะ
โอ้สบายใจ
เฮ้ยข้าไม่เอาข้าไม่เอาเด็ดขาด
เจ้าน่ะหรือจะมาเป็นเมียลูกข้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้ำหน้าอย่างเจ้าเป็นแค่ขี้ข้า
ขี้ข้าที่อยู่ที่คอไหมเพคะ
นั่นมันขี้ใคร แล้วเจ้าอ่ะขี้ใคร
พระองค์เพคะ ไม่ใช่ค่ะเมียพระองค์เพคะ
อ๋ออ๋อลืมไป
พ่อปิ่นทองลูก เจ้าไปรับปากนางจริงหรือไม่ ถ้าเจ้ารับปากนางเจ้าก็ต้องทำ เพราะกษัตริย์ตรัสแล้วต้องไม่คืนคำนะลูก
แม่ผัวที่เราต้องการ
MVP สุดๆ แล้วเราควรจะทำยังไงดีคะ
อยากรู้เหรอ
อยากรู้ค่ะ
ถ้าอยากรู้เพราะวิทยาศาสตร์มีคำตอบให้คุณ
เดี๋ยวไม่ใช่นะคะพระองค์พระองค์ใจเกินของคุณตอบเกินไปไหมคะ
อ๋ออ๋อลืมไป เอาอย่างนี้ถ้าเจ้าอยากอภิเษกสมรสกับลูกข้าจริงๆ เจ้าจงไปตัดยอดเขาพระสุเมรุมาวางไว้ต่อหน้าข้า และอีกอย่างเจ้าต้องตั้งครรภ์กับลูกข้าเท่านั้น เจ้าทำได้ไหม จะทำได้ไหมล่ะ
เอิงเอยจะเอิงเอยเอิงเอยเอิงเอย เอากายคือฤาษี เป็นผู้มีวิชาก็ร่ำเรียนมาตั้งมากมาย ใครอยากเรียนก็มาที่นี่ ติดต่อได้ที่ Facebook และไลน์ ติดต่อเข้ามาเสร็จก็ชวนกันไป เรียนได้ มีวิชา เดี๋ยวจะมาบรรยาย เสกดินสอให้เป็นที่เขียนหนังสือ เคยเสกกระบือให้เป็นควาย เสกปูเป็นผัวย่า แล้วก็เสกคุณตาให้เป็นผัวยาย เสกอะไรก็ให้ประจักษ์ เสกอะไรก็ให้ประจักษ์ ถ้าจะเสกให้คุณมารักผมต้องทำยังไง
น้อยแม่
ตัวข้าเป็นฤาษีอยู่ป่าแห่งนี้มาแสนนาน วันนี้เป็นร้อนๆหนาวๆ คงจะมีคนตกทุกข์ได้ยากมาหา
แกจะทำอย่างไร แกจะต้องไปตั้งท้องกับพระปิ่นทอง ในเมื่อแก้ว หาพระปิ่นทองไม่ได้เลย
แม่นางเอ้ย ทุกข์ร้อนอันใดบอกข้ามาเถิด
พระเจ้าตาเจ้าขา ท่านเป็นผู้วิเศษ แก้วอยากช่วยแก้วได้ไหมเจ้าคะ แก้วอยากสวย แก้วอยากให้พระปิ่นทองมาหลงรักแก้วบ้าง
นางแก้ว ข้าเห็นเจ้าเป็นคนดี ข้าจะเสกให้เจ้ามีร่างกายอันสวยงามในยามที่เจ้าต้องการ ส่วนของวิเศษข้าจะเสกให้เจ้า และเจ้าจงนำไปทำให้เสร็จกิจเถิด และจำไว้ว่าคนเราจะสวยหรืออัปลักษณ์แค่ไหนก็สู้ความงามจากภายในไม่ได้ โอมนะโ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 มตัสสะนะโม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 มันโคตรจริงๆเพียง
แก้วสวยแล้วใช่ไหมคะพระเจ้าตา
บอ
งั้นแก้วลาก่อนนะคะพระเจ้าตา
เฮ้ยยังไงยังไง
โอเค โชคดีมีชัย โชคชัยมีไก่หมุน
ว้าวแม่นางสวยอย่างนี้เจ้าชื่ออะไรหรือ
ข้าชื่อมณีรัตนาเป็นแม่หญิงอยู่เมืองนี้ พี่เป็นใครหรือจ๊ะ
ว่าข้ามีนามว่าพระปิ่นทองเป็นลูกของกษัตริย์ กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ และที่สำคัญข้าก็ชอบเจ้ามากด้วย
แอะสี่ห้า
พี่ชอบน้อง
หล่อตายละ
พี่ชอบน้องจริงๆหรือจ๊ะ งั้นพี่ต้องพิสูจน์แล้วแหละว่ารักน้องจริงๆ
ได้สิจ๊ะ งั้นน้องไปกับพี่ พี่จะพาน้องไปพิสูจน์รักแท้
เออไปดีกว่าเราไปเล่นว่าวรอดีกว่าท่าทางจะนาน
อ้ายจ๋าเป็นบางยามได้บ่ยามเขาเปิดเพลงคอสิอีออก่อนกัน
แก้วมา อยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยน้องมณีรัตนาข้าหายไปไหน
พระองค์ได้กับหม่อมฉันแล้ว
ไม่จริง พี่ชายของพ่อพ่อขอโทษ นี่เองให้แม่หญิงรัตนามาหลอกข้าอย่างนั้นหรือให้เข้ามา
แท้จริงแล้วหม่อมฉันกับมณีแก้ว มณีรัตนาเป็นคนเดียวกันยังไงล่ะเพคะ
ไม่จริง
และท้ายที่สุดแล้ว นางแก้วหน้าม้าก็ได้ตั้งท้องกับพระปิ่นทอง พระปิ่นทองจึงจำยอมอภิเษกกับนางแก้วหน้าม้า หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้อยู่ ครองเมืองมิถิลาอย่างมีความสุขด้วยดีตลอดมา
น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย